พูดถึงเรื่องตับครับคุณผู้ชมครับวันนี้เอาจริงๆตับเนี่ยหลายคนไม่ได้สนใจเขาเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่เห็นเขาไม่อยู่ข้างนอกเขาอยู่ข้างใน
ใช่
อืม
แต่ถือได้ว่าเป็นอวัยวะหนึ่งคุณผู้ชมครับที่สำคัญกับเรามากๆเลยเพราะเขาใหญ่มากเลยนะฮะ
ถูกต้อง
อย่างเมื่อสักครู่อย่างพี่กุดดี้หลายคนละเลยไปจริงๆแต่ก็ว่าเขามีความสำคัญยังไงบ้างฮะ
ถูกต้องคืออยากจะบอกคุณผู้ชมคุณชัญญาและคุณตาอย่างนี้นะฮะตับ
ครับผม
ค่ะ
เนี่ยจริงๆเป็นอวัยวะที่ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในร่างกาย
ค่ะ
ว้าว
ถ้าเกิดเราถอดตับยกออกมาเอามาชั่งกิโลนะมีน้ำหนักคือประมาณ
ครับ
1.5 กิโลกรัม
โอ้ใหญ่จริงๆด้วย
โอ้ใหญ่อยู่
ตับเนี่ยทำหน้าที่ 24 ชั่วโมงนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ทำหน้าที่ยังไง 1 ในเรื่องของการขับของเสียเนี่ยออกจากร่างกายและ 2 ในขณะเดียวกันเนี่ยของที่ดีที่เป็นสารอาหารต่างๆเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เขาก็จะเอาไปใช้ในร่างกายด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเขาทำงาน
อื ม
24 ชั่วโมงเป็นเหมือนโรงงานผลิตของดีและเอาของเสียออก
ครับ
ค่ะ
ไปในตัวล่าสุดวันนี้ผมเลยมีตัวช่วยที่จะมาแนะนำเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับตรีผลาและสารสกัดอาร์ติโชกนะครับตาไวตาเนเจอร์พลัสตรงนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการดูแลตับนะครับขับสารพิษที่รวมในเรื่องของสารสกัดพรีเมียมธรรมชาติทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
เลยมีโอกาสเนี่ยได้ลองนะครับเพราะว่าเป็นลูกค้า
ค่ะ
RS Mall อยู่แล้วและได้รับการติดต่อมานะครับเลยกล้าที่จะมาพิสูจน์ในคุณภาพของสินค้านี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มั่นใจได้เพราะว่าเขามีทีมวิจัยคิดค้นเนี่ยระดับโลกเลยทีเดียว
ครับ โอ้
อืม
ทานไปสักพักเอาบอกอย่างนี้ไม่ทันหมดกระปุกนะฮะบอกได้เลยว่ามีความเปลี่ยนแปลงคืออาการพวกเหนื่อยล้าอาการ
เออ
ครับ
อ่อนเพลียต่างๆบริเวณชายโครงขวาเนี่ย
อ่ะ
ไม่มีเลยเพราะ
โอ้รู้เรื่องเลย
อ๋อ
ตับมันอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อครับ
งา
ใต้ชายโครงใช่เพราะ
ผม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยการตรวจสุขภาพเช็คไขมันเนี่ยหมอบอกว่าต้องดูแลดีๆนะอย่ารอให้เจอตอนที่มีอาการหนักๆ
ค่ะ
อ่า
บางคนกว่าจะรู้ตัวก็บอกว่าเป็นระยะ4ไปแล้วคุณชัญญา
สายแล้วเนาะโอ้
อันตรายเพราะฉะนั้นนะอย่างที่บอกว่าต้องดูแลตอนนี้เลยนะ
ค่ะ
ครับ
ด้วยสารสกัดธรรมชาติที่มีอยู่ในนี้เลยนะฮะไวตาเนเจอร์พลัสตรีผลาและสารสกัดอาร์ติโชก